คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู 4 เหตุผลที่ทำไมมิจฉาชีพถึงชอบพาเหยื่อไปคุยในไลน์กัน ก่อนอื่นนะคะจะขออธิบายคร่าวๆให้ทุกคนเข้าใจว่า ไลน์ เนี่ยมีอยู่ 3 แบบ แล้วก็การสื่อสารของแต่ละแบบเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แบบที่1เนาะเป็นแบบ ไลน์ธรรมดา การสื่อสารแบบตัวต่อตัว 2 คนเท่านั้น หรือว่าเรียกกันว่าการสื่อสารการคุยส่วนตัวนั่นแหละ ก็จะมีคุยกันแค่ฉันกับเธอเท่านั้นเนาะ จะไม่มีบุคคลที่3เข้ามารู้ด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นไลน์กลุ่มนะคะ ก็คือการรวมคนที่ใช้ไลน์มากกว่า2คนมาอยู่ในกลุ่มนี้ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งนะ พิมพ์ข้อความอะไรลงไป ทุกคนในกลุ่มนั้นก็จะรับรู้พร้อมกันนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายจะเป็น ไลน์ Official Account นะคะ หรือว่า ไลน์ ทางการเรียกสั้นๆว่า ไลน์ AO แก้ไข ไลน์ OA จะสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่ทำธุรกิจ จะมีสัญลักษณ์ที่ให้สังเกตก็คือมีรูปโล่อยู่ตรงหน้าชื่อของไลน์ทางการนะคะ จะเป็นโล่สีเทา โล่สีกรมท่า หรือว่าโล่สีเขียว ก็แล้วแต่กรณีนะคะ คลิปนี้จะไม่อธิบายลงลึกไป และการสื่อสารของไลน์ทางการเนี่ย จะเป็นการสื่อสารที่ 1 ต่อหลายๆคน ก็คือเจ้าของไลน์ทางการเนี่ยจะสื่อสารไปให้ข้อความเดียวกันเนี่ยไปให้ทุกคน สมาชิกทุกคนที่เป็นสมาชิกของ ไลน์ Official นี้นะคะ แต่คนที่ 2 3 4 5 เนี่ยก็จะไม่รับรู้ว่า ไลน์ Official นี้สื่อสารอะไรกับคนที่1 จะไม่รู้ของกันและกัน มาเข้าเรื่องกัน 4 เหตุผลที่ทำไมมิจฉาชีพถึงชอบพาเหยื่อไปคุยในไลน์ เหตุผลที่1ก็คือ ไลน์ นะคะ ไม่มีการโพสต์หรือว่าแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนออนไลน์ ทุกคนลองสังเกตนะคะ คลิกเข้าไปที่ไลน์ของเพื่อนตัวเองเลย คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะไม่มีประวัติอะไรเลย ไม่มีเกี่ยวกับ ไม่มีรูปภาพ ไม่มีโพสต์ คอมเมนต์ เหมือน Facebook นะคะ ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยปลอดภัยจากการตรวจสอบละ ก็จะไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับใครบ้าง จะพิสูจน์ตัวตนของคนที่ใช้ไลน์ไม่ได้นะคะ เหตุผลที่2ก็คือ ไลน์ เนี่ยยังไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบผู้ใช้งานบัญชีเหมือน Facebook เพราะฉะนั้นหากบัญชี ไลน์ เนี่ยโกงเราเนาะ เราก็จะไม่รู้เลยว่าคนที่โกงเราเนี่ยเป็นใคร เหตุผลที่3ก็คือ ไลน์ นะคะ สมัครง่ายมาก แล้วก็มีการเพิ่มภาพตกแต่งภาพเปลี่ยนชื่อเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ใครหลายคนไม่รู้ก็คิดว่าดูน่าเชื่อถือแล้วเนาะ ปึ๊บเหตุผลที่ 4 ก็คือ ไลน์ เนี่ยมักจะเชื่อมกับเบอร์โทรศัพท์ของเหยื่อ นั่นเองง่ายมากเป็นการเข้าถึงเหยื่อที่ง่ายมาก ลองสุ่มเบอร์โทรศัพท์ไปค้นในไลน์ก็จะเจอแล้วว่า ผู้ใช้งานไลน์คนนี้เป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้หรือไม่ก็ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้าถึงเหยื่อแอดไลน์เข้าไปคุยได้ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นการคุยไลน์เนี่ย จะเป็นสิ่งที่มิจฉาชีพชอบมาก เราควรระวังตัวในการคุยไลน์ให้มากๆมากขึ้นนะคะ